สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาพบกับโครงการบ้านที่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นโครงการหนึ่งที่อยู่ในบริษัท Homemakase Assets ของเรานั่นเองค่ะ นี่แอบแง้มเบาๆแค่ตัวบ้านเลขที่ก็สวยขนาดนี้แล้วนะคะ ตัวบ้านของเรานะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวที่ใหญ่มากๆค่ะ มีพื้นที่รอบบ้านแบบบ้านของเรานะคะ เป็นสไตล์นอร์ดิกที่ไม่เหมือนใครและเป็นรูปลักษณ์ที่บอกเลยนะคะ ว่าถ้าเรามีบ้านหลังนี้นะคะ ไว้ในครอบครองบอกเลยใครขับรถผ่านไปผ่านมาเหลียวมองหน้าบ้านเราแน่นอนค่ะ ไปพบกับบ้านของเรากันเลยค่ะ วันนี้กำปุ้งจะพามาเปิดบ้านให้ได้ชมกันภายในนะคะ ว่า ภายในห้องจะสวยแบบไหนแล้วกว้างแบบไหนนี่ขนาดยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์กันนะคะ มาเลยค่ะ ตามกันมาเลย นี่คือบ้านสไตล์นอร์ดิกที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือบ้านแบบไหน ไม่เคยได้ยินสไตล์บ้านแบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหมคะ เป็นรูปแบบที่ทันสมัยมากๆ แล้วบอกเลยว่าเนี่ยถ้าเราดูด้วยตาเปล่า โอ้โห เป็นสีที่สีขาวลายมินิมอลตัดกับลายไม้หน่อยๆ มันช่างเข้ากันเข้ากันค่ะ ตามกันมาดูในบ้านเลย ในตัวหน้าบ้านของเรานะคะ บ้านก็จะค่อนข้างหน้าบ้านนี่กว้างมากเป็นประตูบ้านบานใหญ่นะคะ เป็นกระจกบานใหญ่ที่สูงขึ้นไปถึงเพดานฝ้าเลยทีเดียวค่ะ เข้ามาชมภายในบ้านกันนะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับก็คือประตูกระจกแบบนี้เลยให้ดูแบบนี้นะคะ ประตูกระจกบานใหญ่เลยนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าเทียบกับฮวงจุ้ยนี่คือรับทรัพย์เข้ามาเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็พื้นระแนงหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของพื้นไม้สีทาไม้นะคะ เป็นระแนงที่ตกแต่งเข้ากันกับสีบ้านอย่างสวยงามค่ะ ความพิเศษของตัวบ้านหลังนี้นี่ให้แพลนขึ้นไปดูเลยนะคะว่าเป็นบ้านที่มีเพดานสูงมากๆค่ะ เขาเรียกว่า double volume นะคะ เป็นเพดานที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอนบอกเลยว่า ถ้าเราได้อยู่บ้านแบบนี้ สไตล์แบบนี้คือโอ้โห เพื่อนมาเที่ยวที่บ้านนะคะ จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมบ้านเธอสวยจังเลย นี่คือเอกลักษณ์ที่โครงการ Homemakase ของเราสร้างไว้นะคะ ที่ตัวบ้านตรงนี้นะคะ จะเป็นบ้านขนาด 110 ตารางเมตรนะคะ รวมที่จอดรถ แล้วก็ห้องนอนทั้งหมดจะมี 3 ห้องนอน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่ามีส่วนไหนบ้าง ส่วนที่กำปุ้งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของโถงห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วจะบอกว่าโถงห้องนั่งเล่นของเราเนี่ย คือเราแค่ซื้อโซฟาหลุยหรือโซฟาหรูๆสักหนึ่งตัวมาตั้งตรงนี้ก็คือสบายมากๆ ส่วนด้านนี้นะคะ เราจะให้ดูว่าเรามีปลั๊ก เราได้ทำการลงปลั๊กไว้ทั้งหมดแล้วทุกตัวเลยนะคะ ลงปลั๊กแล้วก็ใส่เคเบิลทีวีลูกค้าก็สามารถมาใช้ต่อเคเบิลทีวีแบบนี้ได้เลย แล้วก็มีปลั๊กทุกมุมห้องเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน เพราะว่าทุกวันนี้คืออะไรคะ ใช้โทรศัพท์มือถือใช้โซเชียลมีเดียเทคโนโลยีต่างๆล้วนใช้ไฟฟ้าทั้งนั้นเลย แพลนมาดูแบบนี้ค่ะ เมื่อเราอยู่ห้องโถงเราจะสามารถมองเห็นประตูห้องนอนที่เป็นสีไม้ลายไม้สวยมากๆค่ะ ก็จะมีตรงนี้ก็จะมีส่วนของห้องนอนนะคะ และก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องรับประทานอาหาร เราสามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารแบบใหญ่ ๆ แบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะว่าแบบ กว้างมาก คือนี่สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารนี่ขนาดประมาณ 6 ที่นั่ง 8 ที่นั่ง 10 ที่นั่งก็สามารถวางได้นี่คือกว้างมากๆเลย แล้วเพดานที่เราพิเศษมาให้นะคะ ก็จะเป็นเพดานที่ เราทำฝ้าหลุมเข้าไปนะคะ มันก็จะทำให้บ้านดูมีมิติและดูกว้างขึ้น ด้วยเพดานบ้านเราที่สูงถึง 3 เมตรเลยทีเดียว ปกติถ้าเป็นโครงการอื่นเขาให้เพียงแค่ 2.7 แน่นอนหรือว่าต่ำกว่านั้น ของเรานี่สูงโปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปชมห้องอื่น เราต้องมาไฮไลท์ก็คือห้องนอนของเราก่อนนะคะ เห็นประตูหลากหลายขนาดนี้ห้องนอนไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องนอนแอบอยู่ด้านหลังแบบนี้เลย ให้ดูประตูนะคะ ประตูก็จะเป็นลายไม้เหมือนกัน เราจะแบ่งแยกห้องนอนกับห้องน้ำโดยที่สีประตูจะใกล้เคียงกันนิดนึงแต่ว่าจะแตกต่างโดยชัดเจนนะคะ ตามมาดูห้องนอนของเราค่ะ ห้องนอนของเรานะคะก็จะเป็น double volume เหมือนเดิมนะคะ โดยที่กระจกบานใหญ่พิเศษมากๆ เป็นกระจกแบบสั่งตัดเลยนะคะ กระจกบานใหญ่นี้ก็คือสูงขึ้นไปจนถึงเพดานฝ้าเลย กระจกที่สูงประมาณ 6 เมตรได้เลยทีเดียว แล้วเป็นกระจกบานใหญ่บานสั่งตัดแบบเกรดพรีเมียม เน้นคัดสรรคุณภาพที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จะยังทำหน้าต่างด้านนี้ไว้อีก 2 บานนะคะ หน้าต่างตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเปิดรับลมได้เลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างเป็นบานพับนะคะ เนี่ยแค่เปิดก็ลมเย็นแล้ว เห็นไหมลมเย็นมากๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในห้องนอนที่เราทำไว้ให้นะคะ ก็จะมีช่องแอร์ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากอยู่แอร์เย็นๆสบายๆ เรามีช่องแอร์นำแอร์มาติดตั้งไม่ต้องต่อเดินไฟอะไรให้ยุ่งยากเลยคือง่ายมากๆ แค่โทรสั่งมาแล้วติดตั้งได้เลย ส่วนในเรื่องของไฟฟ้านะคะ เราก็จะมีที่เสียบปลั๊กไฟไว้ให้ทุกมุม เพื่อให้ลูกค้าได้สะดวกสบายกับการใช้งานไม่ต้องมาพ่วงปลั๊กให้วุ่นวายนะคะ แล้วก็ต่อเคเบิลทีวีไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใน ห้องนอนใหญ่นะคะ เราก็จะมีห้องน้ำในตัวนี่เลย เราจะแยกประตูที่เห็นสีชัดเจนแล้วก็ยังทิ้งรูปแบบความสวยงามไว้นะคะนี่เราก็จะเป็นห้องน้ำกว้างห้องน้ำหนึ่งเลยนะคะ ที่เราจะมี rain shower นะคะ แล้วก็มีโถอ่าง แล้วก็เป็นกระจกบานใหญ่ไว้ให้แบบนี้เลยนะคะ ก็โครงการของเราจะมีห้องน้ำทั้งหมด 2 ห้องด้วยกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนเนาะไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนถัดไปกันต่อเลยค่ะ นี่ เปิดออกมานะคะจะพบกับประตูห้องนอนที่ตรงกันข้ามกันนะคะก็จะเป็นห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่2ก็จะเป็นประตูลายไม้เหมือนกัน แต่ว่ารูปลักษณ์รูปทรงภายในจะไม่เหมือนกันเนาะเข้ามาภายในห้องนอนนี้นะคะ ก็จะพบกับห้องที่ค่อนข้างกว้างแล้วมีหน้าต่าง ทุกบานเลย หน้าต่างนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยนะคะ ที่เราสั่งตัดมาพิเศษ แล้วสามารถรับลมได้ทั้งหมด4ทิศในห้องเลย มีหน้าต่างทั้งหมด4บานเลย และที่พิเศษคือของเรามีช่องแอร์ไว้ให้กับลูกค้าทุกห้องนอน เพราะฉะนั้นลูกค้าติดแอร์สบายมากๆ ไม่ต้องเจาะรูอะไรเลย แล้วก็มีเคเบิลทีวีไว้ให้ทุกห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องนอนขนาดนี้ก็จะอยู่ห้องที่ประมาณ 3.5 นะคะ3 เมตรครึ่งคูณ3 เมตรครึ่งก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมสวยงาม สามารถวางเตียง king size ได้แบบสบายๆเลยค่ะ เราไปต่อกันในห้องนอนที่3นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องถัดมาจากห้องเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่3เข้ามาภายในห้องนอนที่3นะคะ เข้ามาในห้องนอนที่3เราก็จะมีช่องแอร์ไว้ให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ผิวผนังจะบอกว่าความพิเศษของบ้านเราเนี่ยใช้ผิวผนังที่เป็น skim coat เรียบเนียนทั้งหลังและแถมที่สำคัญเราแถมให้กับลูกค้าเลยก็คือทาสีเงานะคะ เป็นสีเงาที่แบบเลอะก็เช็ดออกได้จะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนที่3จะมีหน้าต่างทั้งหมด2บานนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟแล้วก็รูปแบบของต่อทีวีให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้แล้วก็คือห้องครัวนั่นเองค่ะ เป็นหัวใจของบ้านอีกเช่นเดียวกัน ห้องครัวของเราจะหรูพิเศษเลย ไม่เหมือนโครงการอื่นแน่นอน เพราะว่าเป็นประตูกระจกบานเลื่อนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เปิดไฟเลื่อนมาแบบนี้นะคะ ก็จะพบกับห้องครัวที่ใหญ่สามารถใช้งานได้จริง โดยที่จะเป็นครัวไทยก็ได้นะคะทำกับข้าวหนักก็ทำได้เหมือนกัน เข้ามา สิ่งที่เราแถมให้ก็คือเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้เลยนะคะเคาน์เตอร์ครัวพร้อมใช้งานแบบนี้เราแถมให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่โอนจองก่อนเท่านั้นนะคะถ้าเป็นโครงการอื่นบอกเลยเขาก็แค่เว้นห้องว่างๆไว้หรือบางโครงการไม่มีห้องครัวเราต้องต่อเติมเองด้วยซ้ำตรงนี้แถมให้อีกที่สำคัญก็คือซิงค์ล้างมือนะคะสามารถใช้งานได้เลยล้างผักล้างปลาสามารถทำครัวได้ในตรงนี้นะคะแล้วก็มีปลั๊กไฟใกล้ๆไว้สำหรับต่อเครื่องกรองน้ำหรือการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้แบบสะดวกมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่เวลาเราทำกับข้าวนะคะทำอาหารตรงนี้เราก็เดี๋ยวแอบให้ดู ก็จะมีเราสามารถติดตั้งเตาแก๊สอันนี้ไม่ได้แถมมาให้นะคะแต่ว่าสามารถติดตั้งเตาแก๊สและหูทำกับข้าวระบายกลิ่นออกไปจาก ด้านนอกได้เลยแบบนี้ ก็สามารถระบายกลิ่นแบบนี้ได้แล้วสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมของตัวบ้านกันต่อเลยนะคะทั้งหมดภาพรวมของตัวบ้านถ้าเห็นแบบนี้โอ้โห ดูดีใช่ไหมคะน่าอยู่มากๆแล้วที่สำคัญกว้างมากๆเลยเป็นพื้นที่ area ที่แบบโอ้มีพื้นที่เหลือเฟือใช้สอยอีกเยอะเลยใช่ไหมคะให้ดูอีกส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นภายนอกที่เราทำโรงจอดรถบิ้วโรงจอดรถไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นโครงการอื่นนะหรอลูกค้าต้องมาต่อเติมบิ้วโรงจอดรถเองแต่ที่นี่ไม่ต้องค่ะเราสามารถเดินออกไปนะคะ ผ่านประตูบ้านสวยๆแบบนี้ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่จอดรถที่จอดรถได้ทั้งหมด2คันด้วยกันนะคะ โรงจอดรถกว้างแบบนี้เลย กว้างใหญ่มาก กว้างใหญ่มากๆเลยนะคะก็ห้องจอดรถของเราจะมีขนาดประมาณ 5.5 เมตรนะคะก็เป็นห้องที่ค่อนข้างกว้างมากๆที่เราจะสามารถจอดรถได้2คันแบบสบายๆนะคะแล้วก็เชื่อมกับโรงจอดรถนี่ก็จะมีไฟตกแต่งไว้อย่างสวยงามตอนกลางคืนก็จะเห็นไฟไม้ระแนงตรงนี้ตกแต่งมาสวยงามนะคะส่วนมาดูรอบบ้านกันนิดนึงตรงนี้เรายังไม่ได้แต่งสวนแต่บอกเลยว่าถ้าแต่งสวนเนี่ยว้าวแน่นอนนะคะ รอบบ้านของเรานะคะเราแถมให้ลูกค้าเลยนะคะก็คือลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้วก็คือแท้งน้ำที่รับกับสีเข้ากับตัวบ้านนะคะแล้วก็ปั๊มน้ำในรูปแบบแรงดันเสถียรนะคะที่ลูกค้าสามารถใช้ไฟฟ้า เปิดแค่เปิดน้ำเปิดไฟฟ้าก็สามารถดันเข้าบ้านได้เลยนะคะ บอกเลยว่าพื้นที่เหลือๆเลยค่ะพื้นที่ด้านหลังนี้จะปลูกสวนเติมห้องทำอะไรนี่แบบสบายมากๆ เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังนี้เหลือเยอะมากๆนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ เมตรถึง2เมตรถึง3เมตรเลยทีเดียว จะเป็นพื้นที่รอบบ้านนะคะ ที่ เราสามารถเอาโต๊ะมานั่งเล่น ปลูกสวนทำต้นไม้หรือแม้แต่ต่อเติมห้องข้างหลังนี้ก็ทำได้หมดเลย มาดูทางชมทางรอบบ้านจะบอกว่ารอบบ้านเนี่ยจะเย็นมากๆ เย็นและพิเศษมากก็คือ เนื่องจากพอตัวบ้านนะคะมันมีเพดานที่ค่อนข้างสูงนะคะ ก็คือผนังสูงรับกับลมที่เข้ามาก็จะทำให้ลมเนี่ยอยู่ในบ้านเราทำให้บ้านเนี่ยค่อนข้างเย็นมากๆเลยค่ะ ไปดูนี่ก็คือรอบบ้านของโครงการเรานะคะ ก็ดูมาถึงจุดนี้แล้วอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าหูบ้านหลังใหญ่วิวสวยขนาดนี้ ดีไซน์ดีๆ แบบนี้ทางเข้าบ้านสวยงามขนาดนี้ ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ต้องแอบกระซิบเลยนะคะว่าบอกใครไม่ได้จริงๆ ราคาของเราคือน่ารักมากๆ คือบอกเลยว่ามาถึงปุ๊บใครเจอก็ต้องจองเลยค่ะ เราเปิดราคาอยู่เพียงแค่ 2.59 เท่านั้นนะคะ 2 ก็คือ 2,590,000 บาทเท่านั้น ได้บ้านหลังใหญ่เพดาน double volume ขนาดนี้ ห้องนอนอัดแน่นๆถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถด้วยนะคะ เยอะขนาดนี้ให้พื้นที่รอบบ้านใหญ่ขนาดนี้ ราคาได้แบบนี้บอกเลยว่า หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนอีกแล้วนะคะ ก็ถ้าวันนี้ใครที่เห็นแบบบ้านสวยๆแบบนี้ อยากได้เป็นเจ้าของยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้แบ่งปันกันไปนะคะ แล้ววันนี้ถ้าใครชอบก็ยังไง อย่าลืมลองติดต่อมาตอนนี้เราโครงการเรามีเปิดโครงการเพิ่มอีกแล้วนะคะ ที่สามารถมี double volume ที่ด้านบนมี terrace ด้วยนะคะ สามารถขึ้นไปชมวิวบรรยากาศของเราได้ ก็สามารถเข้ามาดูแบบบ้านจริงได้นะคะแล้วก็มาจองบ้านของเราได้นะคะ ตอนนี้เราก็ยังมีเปิดจองให้อยู่นะคะ ก็ใครที่ชอบ โครงการของเรา ยังไงอย่าลืมติดตามเพจเราไว้ แล้วก็ทักมาสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ก็สามารถติดต่อมาทางเพจของเราเบอร์ของเราที่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีโครงการใหม่ แบบบ้านสวยๆแบบนี้จะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูก่อนค่ะอย่าลืมติดตามเอาไว้นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย